เข้ามาชมกันแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ
ฝนตกครับเพื่อนๆวันนี้ หิวข้าวครับไม่รู้จะกินอะไรครับ ฝนก็ตกข้าวก็หิวนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรกินครับที่ตุนตึกเดี๋ยวจะโทรสั่งป้าก็ดูครับว่ามีอะไรกินนะครับ ฝนตกครับ ฝนตกทั้งวันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมกินง่ายๆสไตล์ชาบี Channel ใน YouTube แล้วนะครับวันนี้ฝนตกครับเพื่อนๆก็เลยไม่ได้ลงไปจาก ที่พักนะครับ แล้วพอดีหิวข้าว ใต้ถุนที่พักนี่เขามี ร้านป้าอยู่ร้านหนึ่งครับเป็นร้านเล็กๆนะครับอยู่ตรงมุมตึก เขามีบริการอาหารตามสั่งนะครับเพื่อนๆก็เลยวันนี้ลองใช้บริการป้าก็ดูครับ วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม ปี 2563 นะครับฝนตกทั้งวันเลยครับที่ดอนเมือง นะครับก็เลยอยู่หอพักวันนี้เป็นวันหยุดครับ ไม่ได้ไปทำงานนะครับ เป็นวันสวรรคตของรัชกาลที่ 9 นะครับพ่อหลวง ของปวงชนชาวไทยนะครับงานก็เลยหยุด ก็เลยไม่ได้ลงไปข้างล่างครับฝนตกพอดีไม่มีร่มนะครับ ก็เลยเอาง่ายๆนะครับตามคอนเซปต์ของช่องก็คือกินง่ายๆสไตล์ชายบีนะครับ ก็เลย ไปเอาข้าวมา1กล่องนะครับที่ร้านป้า นะครับ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าข้าวกล่องนี้หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเป็นข้าว นี่ครับเพื่อนๆน่ากินไหมครับ เป็น กะเพราหมูนะครับคลุกข้าวนะครับก็มีไข่ดาว กล่องนี้อยู่ที่ราคา40 บาทนะครับเพื่อนๆถือว่า โอเคนะครับสมน้ำสมเนื้อนะครับไม่แพงมากสำหรับคนที่ ผู้ใช้แรงงานออกมาหางานทำในเมืองหลวง ลองดูครับ วิถีแห่งการกินการอยู่ในเมืองหลวงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทยอย หา มาให้เพื่อนๆดูว่า ค่าครองชีพที่นี่มันสูงหรือมันน้อยแค่ไหนนะครับมาดูครับนี่ครับ เป็นข้าวผัดกะเพราหมูนะครับคลุกข้าวครับพอดีวันนี้อยากกินกะเพราคลุกข้าว เดี๋ยวลองชิมดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่นะครับเพื่อนๆ รสชาติเผ็ดๆนะครับ เผ็ดเค็ม กำลังพอดีนะครับ นี่ครับพริก ตำแบบหยาบๆนะครับ นี่ครับ ซื้อที่ใต้ถุนตึกนะครับข้างล่าง สมัยนี้ก็ เป็นสมัยแห่งการแข่งแย่ง วิธีการหาเงินนะครับ บางร้านสมัยนี้ก็มีแกร็บฟู้ดมีแพนด้ากันนะครับ สมัยนี้ต้องหากินแบบนี้ครับ เอาอาหาร เข้าสู่ผู้บริโภคโดยที่ผู้บริโภคไม่ต้องออกไปไหนอยู่กับบ้านก็ได้กินนะครับ สมัยนี้นี่ก็เป็น อีกวิถีหนึ่งแห่งชีวิต ในการดำรงชีวิตทุกวันนี้นะครับแต่นี่ป้าเขาบอกเขาไม่มีคนนะครับเขาก็เลย เขาอยู่คนเดียววันนี้ ก็เลยไม่สามารถเอาขึ้นมาส่งบนตึกได้ ผมก็ต้องเดินลงไปเอานะครับแต่โทรสั่งไว้นะครับ นี่ครับ กล่องละ40 บาทนะครับเพื่อนๆก็ไม่ขี้เหร่นะครับ กะเพราหมู รสชาติก็ ผมว่าอร่อย ไม่ขี้เหร่ นะครับ เหมือนเราทำกินเองนะครับ คนที่ ทำกับข้าวอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย ดูที่ผัดกะเพราก็รู้ครับ คนทำกับข้าวอร่อยแค่เจียวไข่ก็ยังอร่อยแล้วครับเพื่อนๆผมว่าถือว่าป้าโอเคครับเจ้านี้ ผ่านครับ ข้าวก็ร่วนๆนะครับ น้ำมันก็ไม่เยิ้มจนเกินไปนะครับ ถ้ามันแห้งไปซะเลยก็กลืนลำบากครับ ข้าวแห้งเกินอันนี้พอดีครับ กลืนไปแล้วไม่ลำบากคอนะครับ ไข่ดาวน่าจะลูกละ10 บาท ข้าวนี้น่าจะ30นะครับ ข้าวน่าจะกล่องละ30นะครับ นี่ครับ อร่อยครับ มีน้ำปลามาด้วยครับหนึ่งถุง แต่ผมว่ามันรสชาติดีแล้วครับไม่ต้องเติม ครับ รีวิวอาหารของคนเดินทางครับสำหรับคนที่ผู้ใช้แรงงานอยากจะเข้ามาหางานทำในกรุงเทพนะครับ คนที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ น่าจะรู้ว่าตรงไหนขายอาหารถูกขายอาหารแพงนะครับส่วนผมเพิ่งเข้ามาใหม่ก็อยากจะรีวิวให้เพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาหางานทำดู จะได้เตรียมตัวเตรียมใจถูกว่า ค่าครองชีพที่นี่เป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ ข้าวใต้ถุนตึก หอพัก นะครับมีครับผมว่าสมัยนี้น่าจะมีทุกหอพัก มีตู้หยอดเหรียญซักผ้าแล้วก็จะมี ร้านชำของขาย เบ็ดเตล็ดพวก ผงซักฟอกปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรเงี้ยครับน่าจะมีแล้วมีขายกับข้าวตอนเช้าตอนเย็น นี่ป้าเขาก็ทำแบบนั้นครับ ส่วนตอนช่วงเย็นเนี่ยเขาจะเป็นอาหารตามสั่ง ตอนเช้าเป็นแกงใส่หม้อ เช้าหนึ่งก็จะมีสักประมาณ 2-3 อย่างนะครับมีไก่ทอดมีแกงอะไร ข้าวเปล่า นะครับผมเคยใช้บริการแกอยู่ตอนเช้า แต่ตอนเร่งรีบนะครับออกไปหาซื้ออะไรไม่ทันก็แวะที่ถุนตึกแล้วก็ขึ้นรถไปทำงานนะครับ ข้าวเปล่าแกให้เยอะมากครับ10 บาทนะครับ แกบอกว่ากลัวคนงานไม่อิ่ม ผมเคยถามป้าแกแล้วแกบอกว่า แกตักให้เยอะเพราะกลัวคนงานจะไม่อิ่มนะครับ ก็ดีครับถือว่าช่วยๆกันนะครับเพื่อนๆ อะลุ่มอล่วยให้กันนะครับ ป้าเขาคนต่างจังหวัดนะครับ มาอยู่ที่นี่ เขาก็น่าจะเห็นใจ ผู้ใช้แรงงานหรือคนที่ต่างถิ่น มาทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ก็อยากให้กินอิ่มนอนหลับ สบายนะครับ เป็นกะเพราแบบกึ่งคลาสสิกนะครับเพื่อนๆไม่มีผักเยอะแยะก็มีปากปลายนะครับมีถั่วฝักยาวแล้วก็ ข้าวโพดอ่อนนะครับแต่ก็ผักก็ไม่เยอะมากครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ กล่องละ40 บาท ถ้าไม่มีไข่ดาวนี่ก็น่าจะกล่องละ30นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับรีวิว อาหารของคนเดินทางสำหรับคนที่อยากจะมาใช้แรงงานในกรุงเทพในเมืองหลวงนะครับ ในคลิปนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ ใครที่เข้ามาในเมืองหลวงแล้วก็คงจะรู้ครับว่าค่าครองชีพมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบคลิปตรงนี้ในกันนะครับเพื่อนๆไปคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมจะพยายามหา อาหารที่มัน คน เรากินทั่วไปเนี่ยแหละครับที่ผู้ใช้แรงงานกินทั่วไปนะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูครับ ว่าราคาและค่าครองชีพที่นี่เขาเป็นยังไงและรสชาติเป็นแบบไหน ส่วนคลิปนี้ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับและอย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็โปรดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกินง่ายๆสไตล์ชาบี Channel ใน YouTube นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆเดี๋ยวกล่องนี้ผมจะกินให้หมดนะครับจะได้ ไม่ให้เหลือแล้วก็ประหยัดนะครับเรามาทำงานต่างจังหวัดเราต้องประหยัด นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ